สวัสดีค่ะเพื่อนๆไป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 ยามปลาไปยามปลา ย่าปล่อยน้ำ นี่ ทางใหญ่เลยนะคะ ไปกัน ภาพก็สั้นๆหน่อยเด้อเพื่อนๆฮอดแล้วฮอดแล้วสิได้มากได้น้อยมาเบิ่งกันเด้อเพื่อนๆว้า นี่เป่งคันนี้ ปลาออเต็มหนึ่งเพื่อนๆนี่ ว้าวหมานหมานเพื่อนๆเต็มเลยเต็มเลยเดี๋ยวยายจ๋าสิเทก่อนเทก่อนจะให้เพื่อนๆได้เบิ่งเทก่อนเนาะ ได้เต็มถังเลย ป้า ได้เต็มถังเลยได้เต็มถังเลยได้เต็มถังเลยเดี๋ยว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 ยายจ๋าสิพาไปคัดอีกรอบหนึ่งเนาะเพื่อนๆป้า นาง นางปลาเต็มถังบีทหนึ่งโอ้ โอ้ สุดยอดมาก มีทั้งปลาดุก ปลาหมอ กุ้งปูมีเบิดเลย โอ้โหมาแบบตื่นเต้นคิดเบิ่งเพื่อนๆเต็มถังบีทเลยนะคะถังบีทถังใหญ่เนาะค่ะเพื่อนๆถังบีทถังใหญ่ยายจ๋าตื่นเต้นมากๆปลาข้อปลาดุก ได้เยอะมากๆปลาดุกได้เยอะ ได้หลายอีหลีเพื่อนๆยายจ๋าก็มาคัดมาเตรียมล้างล้างล้างเลยล่ะแบบมันหลายหลายแบบตื่นเต้นอีหลีเพื่อนๆคิดเบิ่งยายจ๋าตื่นเต้นมันฟินมากแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้หลายส่วนมากก็อย่างเพื่อนๆเห็นนะที่ยายจ๋าลงไปแต่อันนี้เยอะมากๆมาเด้อเพื่อนๆมาเอาไปมกกันจ้า